สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ วันนี้นะคะเราก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เหมือนเดิม เรื่องเครือข่ายคอมพิวเตอร์ค่ะ ในครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องเครือข่ายคอมพิวเตอร์กันไปนะคะ ในวันนี้คุณครูจะพามารู้จักกับบริการบนอินเทอร์เน็ตค่ะ เป็นที่รู้ๆกันอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยมีประโยชน์มากมาย ทำให้การติดต่อสื่อสารสะดวกมากขึ้น สามารถค้นหาข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว การแลกเปลี่ยนความคิดทำได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้ยังมีผู้นำอินเทอร์เน็ตนำมาใช้งานด้านการศึกษา ด้านธุรกิจ และเกิดเทคโนโลยีต่างๆขึ้นอีกมากมายเลย มาดูกันว่าบริการบนอินเทอร์เน็ตมีอะไรบ้าง บริการของ Google Google จะเป็นการบริการด้าน Search Engine หรือว่าก็คือการค้นหาข้อมูลนั่นเอง YouTube จะเป็นบริการด้านวิดีโอ นักเรียนคงเคยเข้ากันใช่ไหมคะ อีเมลจะเป็นบริการด้านการส่งจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ เครือข่ายสังคมออนไลน์ หรือว่าโซเชียลเน็ตเวิร์ก เช่น Facebook จะเป็นการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็น สามารถโพสต์ภาพ สร้างกลุ่ม สร้างเครือข่ายขึ้นมาเฉพาะก็ได้ นอกจาก Facebook แล้วนักเรียนรู้จักโซเชียลเน็ตเวิร์กอะไรบ้างคะ ครูจะพามารู้จักบริการของ Google กันก่อนนะคะ Google นอกจากจะเอาไว้ค้นหาข้อมูลแล้ว ยังมีบริการอื่นๆอีกมากมายเลย เช่น อีเมล อีเมลของ Google เนี่ยจะมีชื่อโดเมนว่า gmail.com บริการแผนที่ บริการ YouTube การแปลภาษา ซึ่ง Google ได้รวบรวมสิ่งต่างๆเหล่านี้ไว้ให้เราแล้ว โดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปเข้าไปที่เว็บไซต์อื่นเลย โดยการเรียกใช้งานจะอยู่ที่จุด 9 จุดตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะที่ครูวงกลมไว้ แล้วเมื่อกดเข้าไปก็จะขึ้นหน้าต่างดังรูปเลยค่ะ เมื่อนักเรียนต้องการดูแผนที่หรือค้นหาสถานที่ที่นักเรียนจะเดินทางไป ให้นักเรียนกดมาที่บริการของแมปตรงนี้ได้เลยค่ะ ก็จะขึ้นหน้าต่างดังรูป และนักเรียนสามารถพิมพ์สถานที่ที่นักเรียนต้องการจะไปในช่องตรงนี้นะคะ ก็จะขึ้นแผนที่ด้านนี้ขึ้นมา แผนที่ก็จะแสดงออกมานะคะ และถ้านักเรียนต้องการให้แผนที่นำทาง หรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า GPS ให้นักเรียนกดคำว่าเส้นทางตรงนี้ได้เลยค่ะ บริการของ Google อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ครูอยากแนะนำเลยก็คือบริการแปลภาษาค่ะ ให้นักเรียนคลิกเลือกตรงนี้นะคะ แปลภาษาค่ะ ก็จะขึ้นหน้าต่างดังรูปนี้ขึ้นมานะคะ จากนั้นนักเรียนสามารถเปลี่ยนภาษาจากภาษาอังกฤษ ให้แปลอังกฤษเป็นไทย แปลไทยเป็นอังกฤษ หรือจะเลือกภาษาอื่นๆ ก็กดลูกศรตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเลือกภาษาอื่นๆ เช่นภาษาจีน ภาษา ญี่ปุ่น ภาษาฝรั่งเศส แล้วแต่เลยค่ะว่านักเรียนอยากจะให้แปลภาษาไหนนะคะ เสร็จแล้วนักเรียนพิมพ์คำที่นักเรียนต้องการจะให้แปล นะคะ ด้านซ้ายมือนี้คำแปลก็จะมาปรากฏทางด้านขวามือโดยอัตโนมัติเลย ง่ายนิดเดียวเอง มาดูบริการของ YouTube กันบ้างค่ะ อันนี้คุณครูคงไม่ต้องสอนใช่ไหมคะ นักเรียนหลายๆคนคงรู้จักและสามารถกดเข้าไปดูเองได้เลย โดยเข้าไปที่ www.youtube.com หรือจะเป็นแอปพลิเคชัน YouTube นักเรียนก็สามารถเลือก ค้นหาวิดีโอที่นักเรียนต้องการลงไปในช่อง ค้นหานะคะ ได้เลยวิดีโอก็จะขึ้นมาด้านข้างแบบนี้ เรามาดูบริการไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์กันบ้างนะคะ ไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์หรือที่เราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอีเมลนั่นเอง อีเมลจะมีอยู่ในผู้ให้บริการฟรี เช่น Hotmail Gmail อย่างของ Gmail เนี่ยก็จะเป็นบริการส่วนหนึ่งของ Google เช่นกัน ซึ่งผู้ใช้งานนะคะจะต้องสมัคร กับผู้ใช้บริการก่อน โดยที่เขาก็จะให้เรา ลงชื่อของเรานะคะ แล้วก็ชื่อที่เราต้องการจะตั้งเป็นชื่ออีเมล แล้วเราก็ตั้งรหัสผ่าน จากนั้นนักเรียนก็สามารถส่งข้อความ อาจจะเป็นส่งรูปภาพหรือส่งวิดีโอไปให้เพื่อนก็ได้ แต่เพื่อนของนักเรียนนั้นก็ต้องสมัครผู้ให้บริการเช่นกัน และต้องมีอีเมลเช่นกันค่ะ เรามาดูความแตกต่างระหว่างการส่งจดหมายทางไปรษณีย์นะคะ กับการส่งจดหมายทางไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์หรือว่าที่เราเรียกว่าอีเมลนะคะ การส่งจดหมายทางไปรษณีย์นักเรียนอาจจะใช้เวลาประมาณ 2 วัน 3 วัน 1 เดือน 1 สัปดาห์ มันขึ้นอยู่กับระยะทางในการส่งใช่ไหมคะ แต่ถ้านักเรียนใช้ไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์หรือว่าอีเมล ในชั่ว 1 วินาที กระพริบตาเดียวเท่านั้นจดหมายสามารถส่งไปถึงเพื่อนของนักเรียนได้เลย แต่การส่งจดหมายโดยใช้คอมพิวเตอร์หรือว่าไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยจะไม่สามารถส่งเป็นสิ่งของได้ใช่ไหมคะ จะสามารถส่งเป็นข้อความเป็นรูปภาพเป็นวิดีโอได้ แต่การส่งจดหมายทางไปรษณีย์นักเรียนสามารถไปส่งสิ่งของให้เพื่อนได้ แต่ไม่สามารถส่งเป็นวิดีโอให้เพื่อนได้ นี่ก็คือความแตกต่างระหว่างจดหมายทางไปรษณีย์กับไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์นะคะ มาถึงบริการสุดท้ายบนอินเทอร์เน็ตนะคะ ที่นักเรียนคุ้นเคยกันมากที่สุดเลยก็คือ เครือข่ายสังคมออนไลน์ หรือที่เรียกว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะ ก็เป็นบริการที่สามารถใช้พูดคุย แลกเปลี่ยนความคิดเห็น โพสต์ภาพ ส่งภาพ และสามารถสร้างกลุ่มเครือข่ายขึ้นมาเฉพาะได้นะคะ ในที่นี้ที่เรารู้จักกันดีเลยก็คือ LINE นั่นเอง อย่างที่เราเรียนออนไลน์กันอยู่ทุกวันนี้นะคะ ก็จะมีกลุ่มเฉพาะขึ้นมาใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเรียนออนไลน์ชั้นป .4/1 กลุ่มเรียนออนไลน์ชั้นป .4/2 แบบนี้นะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งที่นักเรียนคุ้นเคยกันดีที่สุดก็คือ Facebook นั่นเอง นักเรียนสามารถโพสต์ภาพก็ได้ สามารถแสดงความคิดเห็นก็ได้นะคะ และนอกจากนี้ก็ยังมีเครือข่ายสังคมออนไลน์อีกมากมายเลย เช่น Instagram แบบนี้ หลายคนมี Twitter นะคะ เมื่อเรารู้จักบริการบนอินเทอร์เน็ตที่มีความสะดวกมากมายกันไปแล้วนะคะ เรามารู้จักข้อปฏิบัติในการใช้อินเทอร์เน็ตกันบ้างค่ะ 1. นะคะ การติดต่อสื่อสารกับผู้อื่น ควรใช้ภาษาที่สุภาพในการสื่อสาร 2. ไม่ควรใช้คำที่ดูถูกหรือมีผลกระทบกับวัฒนธรรมและความเชื่อของผู้อื่น 3. ไม่บอกข้อมูลส่วนตัวของตนเอง เช่น วันเดือนปีเกิด หมายเลขบัตรประชาชน 4. ไม่นำข้อมูลของผู้อื่นมาเผยแพร่ 5. ไม่สร้างข้อความเท็จแล้วส่งให้ผู้อื่น 6. ไม่สร้างความเดือดร้อนหรือส่งสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เป็นการก่อกวนผู้อื่นนะคะ 7. ไม่เข้าถึงข้อมูลส่วนตัวของผู้อื่น และ 8. บริการบางประเภทบนอินเทอร์เน็ตจะต้องป้องกันข้อมูลส่วนตัว และเข้าระบบด้วยรหัสผ่าน เมื่อนักเรียนเลิกใช้งานแล้วนะคะ ต้องออกจากระบบทุกครั้ง เพื่อป้องกันข้อมูลของตนเอง และไม่ให้เข้าสู่ระบบด้วยข้อมูลส่วนตัวของผู้อื่นนะคะ เมื่อนักเรียนเรียนจบแล้วให้นักเรียนตอบคำถาม 3 ข้อนี้นะคะ ลงสมุดเขียนคำถาม ตอบ ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วอย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ลงในสมุดด้วย แล้วก็ถ่ายรูปชัดๆ ส่งใต้โน้ตนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ